วัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะเด็กๆ เมื่อเช้าใครคุณพ่อคุณแม่มาส่งโดยรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์บ้างมีไหมคะ
มันอยู่รถไฟ
มีไหม ร้อนแล้วตอนเย็นที่เด็กๆกลับบ้านเนี่ยร้อนไหม
ร้อน
ตอนเย็นร้อนไหมคะ
ร้อน
ร้อน เด็กๆเคยสังเกตไหมว่าตอนที่ระหว่างเด็กๆกลับบ้านเนี่ย ถนนเขาเป็นยังไง อ๋อ คุณครูเลนะเคยเห็นถนนอะเวลาเขาร้อนมากๆอะถนนเขาจะเหมือนมีน้ำแอ่งน้ำอยู่ตรงถนนอะแต่พอเวลาเราไปใกล้ๆเขาไม่มีแอ่งน้ำเลยอะ เออเด็กๆเคยเห็นไอร้อนเขาระอุขึ้นมาจากถนนไหมคะวลินวลินเคยเห็นไหมลูก เคยเห็นไหม เคยเห็นไหมคะตอบเคยเห็นไหมลูก เด็กๆเคยเห็นไหมคะ เคย การทดลองวันนี้ก็จะคล้ายๆกับความร้อนของถนนที่ระอุขึ้นมาข้างบนเลย เอ๊ะ คุณครูเลถึงต้องให้เด็กๆปิดพัดลม ใช่ไหมคะ แป๊บนึง การทดลองวันนี้เราจะมาทำการทดลองเรื่องงูเต้นระบำ งูเต้นระบำ คุณครูเด็กๆได้ทำงูเป็นของตัวเองกันหรือยังเอ่ย
ทำแล้วค่ะ
ทำแล้วเราทำยังไงนะเอากระดาษมาทำเป็นวงกลมใช่ไหมคะ
ใช่
วาดวงกลมม้วนๆเข้ามาแล้วก็มีหัวงูไหมคะ
มี
มี นี่เมื่อวานเด็กๆทำไว้แล้วใช่ไหมคุณครูเลก็เลย เสร็จแล้วนี่คุณครูเลเอาไปร้อยเชือกไว้ให้ แต่ละคนจะมีงูเป็นของตัวเอง เดี๋ยวให้ถืองูไว้ห้ามดึงเล่นห้ามจับนะถือไว้เฉยๆเดี๋ยวเขาพังโอเคไหมคะ จากที่เราได้ทำการทดลองไปเมื่อสักครู่นี้เราสรุปผลการทดลองได้ยังไงคะ
เราระบายสีงู
เราระบายสีงูแล้วเรายังไงต่อ
เราตัด
แล้วเราก็ตัดแล้วทำไมต่อคะ
แล้วก็เรา เอางูใส่อยู่ข้างบน ไฟ
เราเอางูไปวางไว้บนไฟใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ตอนแรกที่งูยังไม่เจอไฟนะงูเขาเป็นยังไง
เขาเป็นอยู่นิ่ง
เขาอยู่นิ่งๆแต่พอเราเอาเขาไปวางไว้บนไฟแล้วเขาเป็นยังไงเลย
แล้วก็มัน เต้น
มันเต้นระบำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะแล้วพอครูเลดับไฟเนี่ย งูเขาเป็นยังไงอะ
งูก็อยู่นิ่ง
งูเขาก็อยู่นิ่งๆเหมือนเดิมเขาไม่หมุนแล้วใช่ไหมคะ
ๆใช่ค่ะ
เพราะว่าอะไรงูเขาหมุนได้ เพราะว่าเขามีอะไรลูก
มันมีอากาศ
อากาศ อากาศเป็นยังไง
อากาศร้อน
ความร้อนใช่ไหมคะ พา
ใช่ค่ะ
ความร้อนไปที่ไหน
ไปที่อยู่ในข้างบน
ความร้อนขึ้นไปข้างบนแล้วความเย็นล่ะ
ความเย็นอยู่ในข้างล่าง
ความเย็นลงมาข้างล่าง ก็เลยทำให้งูเขาทำไมกัน
แล้วก็งูมัน
งูเขาเลยทำไม เต้นไหม
เต้น
งูเขาเต้นระบำอ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ